ทุกๆวันจะมีขยะอาหารเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก ที่ไม่ได้มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เมื่อทิ้งไว้จะเกิดการย่อยสลาย แล้วจะปล่อยก๊าซมีเทนปริมาณมหาศาล ที่ก่อให้เกิดสภาวะเรือนกระจก และเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน ทีมเราจึงคิดค้นถังขยะที่สามารถย่อยสลายเศษอาหาร โดยนำเศษอาหารในครัวเรือนมาทิ้งในถังขยะนี้ แล้วภายในถังขยะจะมีหนอนรอย่อยเศษอาหาร แล้วกรองออกมาในรูปแบบปุ๋ย ให้ผู้คนในชุมชนไปต่อยอดได้ เช่น การนำไปปลูกผัก หรือการเลี้ยงสัตว์ โดยใช้ชื่อ From Wall to World SWOT จุดแข็ง ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ ต้นทุนในการผลิตต่ำ จุดอ่อน ระยะเวลาในการย่อยสลายในแต่ละครั้งนาน โอกาส เป็นตลาดที่มีการแข่งขันต่ำ อุปสรรค ข้อกำหนดด้านความปลอดภัยและสุขอนามัย Solution ติดตั้งถังย่อยสลายอาหารตามแหล่งที่อยู่อาศัยของผู้คน โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาเกี่ยวกับวิธีการใช้งาน หรือแนวทางการต่อยอดจากปุ๋ยที่ได้รับตลอดการใช้งาน Market Size กลุ่มลูกค้าจะเน้นไปในกลุ่มที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากบริษัทเหล่านี้มีทุนที่จะจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ชุมชน Business Model Key Partner ภาครัฐและเอกชน Key Activity การให้บริการลูกค้า Key Resources หนอนแมลงวันลาย Unique Value Proposition ลดปริมาณขยะโดยอาศัยวิธีการทางธรรมชาติ Customer Relationship การให้บริการหลังการขายในระยะยาว Channel สังคมออนไลน์ การบอกต่อ Customer Segment บริษัทที่ไปเสนอขาย Cost Structure ค่าผลิตอุปกรณ์ ค่าขนส่ง ค่าแรงงาน Revenue Stream การขายถังย่อยสลายขยะอาหารทั้งในออนไลน์และออฟไลน์ Competition Analysis
โดยมีการพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และการวิจัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต
Financial Projection ต้นทุนการผลิตมาจากต้นทุนขยะอาหาร อัตราผลตอบแทนต่อการลงทุนสามารถคืนทุนและทำกำไรได้ภายใน 2-3 ปีแรก หวังว่าแนวคิดในครั้งนี้จะช่วยให้เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนให้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ